ที่รัก คนสวยมาแล้วค่ะ หายไปหลายวันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะ2หางชุดที่4แล้วก็ตัด5หางให้เลยแล้วก็3ตัวรางวัลใหญ่เลยทีเดียวนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ด้วยเลยทีเดียวนะจ๊ะ ใครพร้อมบ้าง พร้อมไหมพร้อมไหม วันนี้นานหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้มาหลายวันวันนี้จะตัดให้ครบเลย2ตัว5หาง ตอนนี้ต้องตัดชุดที่4ก่อนแล้วก็ไปตัด2ตัว5หางแล้วก็ไปตัด3ตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะพี่จ๋านะคะเพราะพรุ่งนี้เราจะไปเลขทูบกันแล้วนะคะพอดีว่าคนสวยเนี่ยนะติดธุระหลายอย่างนะคะนะสวัสดีค่ะที่รักค่ะเข้ามาแล้วคิดถึงกันไหมจ๊ะ คิดถึงฉันไหมอ่ะ เดี๋ยวตัด5หางแล้วจ้ะ5หางเลขแรกที่ตัด คุณเอาตาจ้องมาพร้อมกับเอาตาจ้อง ตัด5หางเลขแรกนะคะ เลขแรกที่ตัดให้ค่ะคุณขา เลขแรกตัดให้27ค่ะ27ค่ะที่รัก27ค่ะ ตัดจาก50เหลือ20 20เหลือ12 12เหลือ8 8เหลือ5นะคะเดี๋ยวอาจารย์ชัดพิมพ์ให้นะคะและพี่ๆแคปหน้าจอได้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แคปหน้าจอไม่ได้นะคะแคปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รอพี่ๆใจดีพิมพ์ให้นะคะสำหรับใครที่เขา CF สินค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะ พิมพ์ให้นะคะนะพี่จ๋านะคะ พี่อะไรเอ่ยพี่สมพรพิมพ์ใหม่ค่ะยอยักษ์สอเสือเลข1เท่ากับ3ระบบถึงจะดูดนะคะ ยอยักษ์สอเสือเลข1อาจารย์เปิดระบบวีลิสแล้วใช่ไหมคะมีคนถามว่าทำไมข้อความวีลิสไม่เด้ง นะ เปิดเรียบร้อยนะคะเปิดเรียบร้อยนะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะ27สุดปังเลขแรกค่ะ เจ้าของเพจดันชอบ72ไงอาจารย์ชอบ72ใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าในสูตร27ค่ะนะคะในสูตร27นะ จะตัด5หางแล้วนะคะที่รักนะ อาจารย์ชัดเขียน7และ8ไว้ข้างบนได้ไหมคะ7-8เขาจะได้รู้ว่าเด่น7 8เวลาเราให้เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าเด่นคืออะไร ทำไมตัดมาแล้วหน้าตาอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ต้องขีดเพราะว่า5ตัวจะมี7 8อยู่แล้วค่ะอาจารย์
ไม่มันเดี๋ยวมันมีผลเลย
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีผลใช่ไหมงั้นไม่ต้องขึ้นค่ะอาจารย์
ขึ้นว่า7 8เนี่ย7แล้ววักวักวักก่อน7แล้ววัก8เหรอ
นั่นคือเลขเด่นนะ7และ8เนี่ยอย่างนั้นคือเลขเด่นนะที่รักนะคะ จะตัด5หางและจะเป็น3ตัวรางวัลใหญ่นะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะ รอแป๊บนึงนะคะพี่จ๋านะคะ รอก่อนนะจ๊ะที่รักเดี๋ยวฉันกำลังจะไปหาหวยให้คุณ <laughs> ฉันรักคุณค่ะ กำลังไปหาหวยให้คุณนะคะ30นี้ฉันไปคำชะโนดนะคะที่รักนะ วันที่1จะจุดที่ อุดรแน่นอนค่ะที่รักรอก่อนนะคะฉันกำลังไปหาหวยค่ะที่รัก <laughs> 27สุดปัง ต่อไปจ้ะ แฟนเพจเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมจ้าอาจารย์ เห็นใช่ไหม ต่อไปเลขที่2ค่ะ7 8สุดปัง7 8สุดปังมีชื่อชุดเปิดดวงที่คำชะโนดไหม3ค่ะ จอง2คืนเลยค่ะ นะ ยินดีด้วยจ้าที่รักค่ะ อาจารย์แค่ก็ จองไว้2คืน แต่ไม่รู้จะไปต่อที่ไหนแต่จะกลับมาจุดธูปที่
วัน ไปที่อุดร
อุดรแน่นอน อยากไปจังเลยค่ะ ถ้าสะดวกไปนะจ๊ะไปกอดกันค่ะที่รักค่ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์เคจะ antigen test ให้ตลอดค่ะเดินทางทุกวัน antigen test ตลอดนะคะ <laughs> หรือยิ่งก่อนจะกลับบ้านนะมีลูกน้อยไม่ได้ต้องดู antigen test ตัวเองตลอดเพราะฉะนั้นก่อนอาจารย์เคได้มั่นใจนะคะ นะ ใช่ค่ะค่าส่งเหมาจ่ายที่49 บาทแต่เดี๋ยวพี่ๆอย่าเพิ่งรีบนะคะเดี๋ยวมีปลากระป๋องมีอะไรให้ CF มีน้ำปลาร้าราคาถูกให้ CF แล้วเวลาเขาแยกบิลแล้วเนี่ยพี่ได้อาหารการกินไปแล้วพี่ เวลาเขาแยกบิลออกแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องเสียค่าส่งในเรื่องของค่าส่งที่เราจะส่งกลับไปให้พี่ๆอะค่ะ สมมุติวันนี้49 บาทถ้า F ของกินไปด้วยเขาจะส่งของกินคิดแค่49 บาทพอนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้อาจารย์จัดทัวร์แต่ก่อนอาจารย์แค่จัดทัวร์นะ พี่วิไลกราบขอบพระคุณมากค่ะนะแต่ว่าตั้งแต่สถานการณ์โควิดก็เลยว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นดีกว่า นะเอาสะดวกพี่ๆเนาะ พี่บ้านต้นแจงค่ะรอเรือเลข9ค่ะที่รักรอเรือเลข9นะจ๊ะพี่จ๋าอย่าพิมพ์เบิ้ลนะจ๊ะเดี๋ยวระบบไม่ดูดนะที่รักนะ อยู่ที่กัมพูชาอยากไปมากค่ะอาจารย์โอ้โห ดีใจจังเลยอะนะคะมีแฟนเพจอยู่ไกลนะคะ ไม่งั้นอย่างนี้ที่รักนะคะก็ติดตามหน้าไลฟ์สดสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวสาธุบุญร่วมกัน
นะคะ อยากเจอสุดๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะนะอ่ะ ตัวสุดท้ายเลขร้อยเลขร้อย เลขร้อยแล้วนะ เลขร้อยค่ะ
เลขร้อยแล้วเดี๋ยวตามด้วย3ตัว ตามด้วย3ตัวเลยนะอาจารย์
เลขร้อยคือ67ระวังกระดกเป็น97ค่ะอาจารย์
พอเลขร้อยเสร็จแล้วเราจะตามด้วย3ตัวที
3 ตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่
่ถูกรางวัลใหญ่งวดที่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่67ระวังกระดกเป็น97ค่ะที่รักค่ะ
แล้วครับ
เลขร้อยงวดนี้คือ67ระวังกระดกเป็น97เด้อที่รักเด้อ
เดี๋ยวต่อที่3ตัวรางวัลใหญ่นะครับ
อันนี้ที่รักแคปตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไป3ตัวรางวัลใหญ่กันแล้วนะคะ มีกรอบอร่อยมากได้มาวันเดียวหมดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ หลายคนหลายท่านอยากไปจังยินดีต้อนรับนะคะ บางคนบอกอาจารย์หนูไม่ได้ทำพิธีหนูไม่ได้ซื้อชุดเข้าพิธีหนูเจออาจารย์ได้ไหมเจอได้ที่รักเจอได้ นะคะ รู้สึกว่า10,000จะเปย์ คืน 4,000 นอกจากได้กำไรแล้วนะคะจะเปย์คืน ไม่แน่ใจว่าเขาจะลงทุนเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าต้องเปย์คืนเขา400,000นะ <laughs> ยังไง นะคะอ่ะ วันนี้ค่ะใครอยากได้ชาปกติกล่องละ390เหลือ350วันนี้ให้กล่องละ
อาจารย์จะให้ยังไงอาจารย์ได้เลยนะ ไม่ได้ท้วงนะ ไม่ได้แค่บอกเฉยว่าตอนนี้อาจารย์
พี่ๆอยากได้เป็นกล่องหรืออยากได้เป็นชุด
โปรอะไร
ถ้าเป็นชุดเป็นกล่องดีกว่า พี่ๆเท่ากับเอานะพี่จ๋านะคะ ช้าหนึ่งพิมพ์ได้เลยค่ะ1กล่องมี5ไอ้1กล่องมี10ซองค่ะ
อาจารย์ให้ไว้288นะ
288 บาทใช่ไหม
อาจารย์ให้อยู่แต่ตอนนี้ยังขึ้นเป็น288อยู่
288 บาทค่ะ จาก390ให้288 บาทค่ะใครอยากได้เป็นกล่อง
กาชาหนึ่งนะ
ช้าหนึ่ง